สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับรายการ Speed Race Truck ในวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่สนามเทพนคร ผมมานั่งชิลๆเพราะอย่างที่บอกว่ารายการ Race Show ของบีมสรัญยูไปกินสเต็กไปกินอาหารอิตาเลียนไปกิน บาร์บอคอแตกไม่เคยชวนพี่ชายเลย ล่าสุดไปถ่ายในเจ็ตสกี บอกว่าพี่บีนอนแก่อยู่บ้านฝากไว้ก่อนสรัญยู วันนี้ผมมาที่ร้านเพื่อนของผมอีกคนหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียน ผมว่าจะดูหน้าอ่อนกว่านะครับ แต่ที่บอกว่าเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ คุณเรืองชัยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เรืองครับสวัสดีครับต้องเรียกพี่เรืองว่าหน้าแก่กว่า
สวัสดีครับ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  เออผมนั่งแก่กว่านะ
<laughs> วันนี้มาชิวๆก็คือมาเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่พิเศษกับรายการ Speed Race Truck เพราะว่าเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่สนามเทพนคร
ครับ อ๋อแล้ว
ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเรือง
อยู่ตรงมหาชัยครับก็กม25พระราม2กม 25
เขาเรียกว่าอะไรอะไรโนโน
ปอโตชิโนปอโตชิโนมอลครับผม
ปอโตชิโนเป็นห้างเหรอ
เป็น community mall ครับเพิ่งเกิดใหม่เพิ่งก่อตั้งเมื่อ12กรกฎาคมปีที่แล้ว
อืม แล้วนี่คุณชวนผมมาทำอะไรเนี่ยผมบอกว่าคุณมีอะไรให้ผมแบบอิ่มเอมหัวใจ
นี่ไงร้านขนมปังไงไม่รู้จักกับร้านปังสยามเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่พามากินขนมปังเหรอเนี่ย
เออ ขนมปังครับเพราะว่าเป็น
เดี๋ยวนะ
ลายที่เราผลิตขนมปังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะ ปังสยาม2515หมายความว่าไง
ก็2515เป็นปีที่คุณแม่เริ่มทำขนม เป็นปีที่คุณแม่เริ่มทำขนม
นั่นก็หมายถึงว่า
แล้วต้องบอกว่าเป็นปี
เกิดคุณป่ะ
เป็นเกิดของเราทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ผมไม่พูดถึงเรื่องปีพศครับ
<laughs>
อย่าไปรู้เลยว่าปีอะไร
เออเออ
แล้ว วันดีคืนดีจริงๆรู้อยู่แล้วว่าเรืองทำขนมปังแบบทำแบบส่งออกใช่ทำส่งในประเทศ
ทำส่ง ครับ ครับทำส่งก็เป็น made to order ด้วยครับ
ไม่รู้กี่ห้างก็รับของคุณไอ้
ก็มีครับก็มี
ที่บรรดาที่เขียนว่าแบรนด์ต่างๆตามห้าง
ก็เราเป็นมือปืนเราเป็นมือปืนด้วยแล้วก็ทำส่งตลาด
ส่วนมาก เป็นมือปืนให้
mass ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ตลาดแมสก็คือทั่วๆไป
ทั่วๆไปครับ
ถามนิดนึงคือบางคนเขาคิดถึงขนมปังเนี่ยเขานึกไม่ออกว่าคุณส่งแค่ไหนถึงเรียกว่าส่งเอาโรงงานคุณก่อนไซส์แค่ไหน
อืม ไซส์ก็
พื้นที่
ประมาณ5-6ไร่ครับประมาณครับ
ตัวโรงงาน
ใช่ครับประมาณ
หมายถึงว่าพื้นที่ตัวโรงงานเนี่ยนะ
ครับครับตัวโรงงาน
5-6 ไร่
ครับรวมๆกันรวมๆกัน
ปลูกข้าวหรือทำขนมปังวะ
ทำขนมปังทำขนมปัง
ทำขนมปังแล้วอย่างนี้ก็คือแยกลายออกมาเพื่อทำปังสยาม
<laughs> ใช่ใช่ครับก็คือเพิ่งแตกลายมาเมื่อก็เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้ว
จริงๆไม่โกหกท่านผู้ชมนะผมมาแอบกินหลายรอบแล้วก็โทรไปหาเพื่อนทีไรมันก็บอกอยู่เมืองนอกบ้างประชุมบ้างอยู่เยาวราชบ้าง
อืม ครับ อืม ครับ
ไม่เคยได้เจอเพื่อนกันเลยวันนี้ก็เลยต้องบังคับมา
<laughs> ครับ อืม
ถามนิดนึงเรื่อง
ครับ
มีอะไรเด็ดบ้างที่ร้านนี้
ก็ทั่วไปก็ปังปิ้งปังนึ่งนมสดแต่จริงๆคือถ้านั่นคือเฉียงชาโบราณเราเอา concept ของความเป็นกาแฟโบราณก็คือ
แล้วจริงๆไม่อยากพูดคอแห้ง
อ่ะนั้นก็จัดมาเลยกาแฟโกปีร้อนกับไอ
เดี๋ยวนะ
ชาบานโลก่อน
ตะกี้คุยกับมี concept ด้วยเหรอชาเนี่ย
ชาคือจากโบราณแล้วก็เถวนเป็นชาบานโลตั้งชื่อเป็นเฉพาะของปังสยาม
อ๋อ แล้วมันอร่อยกว่าชาวบ้านเขาป่ะ
อะไรเงี้ย ก็แน่นอนเพราะว่าเราใช้ชาแบบคือ search มาหลายที่ก็คือเอาสามแบรนด์มา blend กันผสมกันจนได้สูตรที่ลงตัวที่สุด
นี่ก็หมายความว่า คุณเป็นคนมีการศึกษาทำขนมปังขายเนี่ย
แล้วก็กินชาด้วยผมชอบกินชาโบราณ
โอ้ขออนุญาตนะครับ
ชาบานโล
อันนี้คือเมนู
ครับ
จะใหญ่ไปไหนเนี่ยอ๋อเนี่ยชาบานโล
ครับ ใช่
อืม
ก็ผวนมาจากอะไรผวนมาจาก
ชาโบราณโอ้โห
เออ get นะ get นะ
เมื่อก่อนไม่เรียกชื่อนะเรียกชื่อพ่อ
อ่า
ไอ้บรรดาเด็กกระสำเอาเนี่ยแหละครับเฮ้ยใส่
<laughs> ครับ เนี่ยครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยตะกร้ามา
อ้าวก็เป็นสมัยก่อนไงเราก็กินก็ต้องมีเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม โอ้มี
เอาก่อนเลยผมอ่ะ
โจ๊กสุอากงมีแซนด์วิช
ชอบโก จะชอบโกปีหรือชอบชา
โกปีคือกาแฟ
ก็กาแฟ
ผมเอาชาดีกว่าผมลองดูบ้างอ่ะ
โอเคครับครับผม
เดี๋ยวผมถามนิดนึงมีเมคค่ามีมอคค่ามีเฮ้ยก็
ก็เป็นกาแฟสดก็มีแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของร้านที่ชงกับนมสดครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เข้าใจราคา เฮ้ยคุณพูดเล่นป่ะราคาปันนี้เลยเหรอ
ครับราคาตามนี้
ท่านผู้ชมคุยให้ฟัง อยู่ในห้างนะอยู่ในคอมเพล็กซ์มอลล์
ใช่
ก็คือไข่กระทะ45 บาท
อืม
โจ๊ก45 บาท เฮ้ยราคาเนี่ยเหรอ
ราคานี้ราคานี้
แล้วมันจะกำไรอะไรอ่ะ
ก็พออยู่ได้ครับให้พออยู่ได้ก็คืออยากให้ติดทำให้มันแบบอยู่ให้ลูกค้าติดก่อนแล้วก็ คือค่อยขยายไปค่อยค่อยเพิ่มลายเพิ่มอะไรคือจริงๆก็จะมีพวกขนมปังด้วยครับก็ธรรมดาก็ขนมปังก็เราก็ทำเองหมด
ไม่แต่ราคาคุณหน่อมแนมมากเลยนะขนมปังอะไรเนี้ยเท่าไหร่นะ
ก็บอกแล้วไงเอาพออยู่ได้เอาพออยู่ได้เอ๊ะคุยนะ
35 บาท แล้ว เฮ้ยมันจะรวยเหรอวะเพื่อน
ไม่หรอกครับก็คือจริงๆแล้วอย่างชื่อภาษาจีนเนี่ย ชื่ออย่างภาษาจีนที่มีที่ออกเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ชื่อร้านตั้งแต่สมัยอากง
อ่าครับ คือจริงๆคุณร้านนี้คือคุณทำเพื่อเอาตรงๆคือเพื่อความสุขสร้างแบรนด์
อืม เพื่อสร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์สร้างแบรนด์ก็
ไม่ได้เน้นกำไร
ต่อยอดจากอย่างสยามก็มาจากคำว่าชื่อบริษัทก็สยามรุ่งเรืองก็ตั้งชื่อมาจากตั้งแต่ที่บ้าน ก็คอนเซ็ปต์หมายว่าเราเหมือนกับเราไม่ทิ้งบรรพบุรุษอะเอางี้เรียกว่าแล้วก็มาสร้างเป็นแบรนด์ที่แต่จะตรงใจวันนี้ลูกค้ามาก็ชอบมาแต่งร้านเป็นออกแนว
อืม อืม
โอทิคหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดู
ไม่ตอนแรกผมเข้ามาครั้งแรกต้องบอกเลยว่าไม่รู้เป็นร้านทองเรือง
ไม่รู้ไม่รู้
มานั่งกิน
ไม่รู้
เฮ้ย อิ่มดีราคาถูกเพราะจริงดูจากราคาแล้วเนี่ย70-80 บาทอิ่มแล้ว
อืม ใช่ใช่ก็หัวเฉลี่ยถ้าบินหนึ่งถ้ามาสองคนก็140 150โดยเฉลี่ย สองคนสาม130ขึ้นไปก็กินได้อิ่ม
อืม
โจ๊กนี่ต้องแนะนำครับโจ๊กนี่ขายดีเป็น best seller ที่นี่
แล้วคุณจะให้ผมนั่งรออะไรเนี่ยนะป่านนี้
เฮ้ยโจ๊กโจ๊ก
นี่ลูกค้า
โจ๊กมาเลยโจ๊กมาเลยนนท์มา
มีกี่สาขาตอนนี้
สองครับมีสองสาขา
ที่
ที่ก็มีตรงพระพาชัยใกล้เยาวราชครับใกล้เยาวราชอีกสาขาหนึ่ง
อ่าฮะ หน้าโรงพักเลย
เพิ่งเปิดหน้าโรงจักรพระพายชัยสองพระพายสอง
อืม อันนี้คืออะไรโจ๊ก
โจ๊ก
อ๋อมี เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือถ่ายรายการหรือเปล่าอะไรทำให้ดูสวยๆ
เสิร์ฟเป็น ไม่นี่ก็เสิร์ฟทั่วไปมันก็เป็นอย่างนี้
อ๋อนี่คือร้านนี่ทั่วๆไปเลย
นี่ทั่วไปก็เสิร์ฟ เมื่อแรกๆนี่จะเสิร์ฟเป็นหม้อดินแต่ที่มันไม่พอก็
โต๊ะ
แล้วลูกค้าชอบนะ
อืมอืมอืม
นนเอาชา แก้วใส่แก้วน้ำแข็งมาเย็นเออ
เออ
ก็ธรรมดาก็เสิร์ฟอย่างเงี้ยครับ
ท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีเครื่องเคียงก็ขิงต้นหอมแล้วก็ธรรมดาก็
ลองนะลองนะ
ลองเลยชิมเลยชิมเลยครับ
ถ้าไม่อร่อยก็
เสิร์ฟพร้อมชาด้วยนะเนี่ย
หมายถึงว่าราคานี้คือ
45 บาทเสิร์ฟพร้อมชาเออเฮ้ยใส่เยอะเดี๋ยวเค็มไปนะ
เอา มีชาด้วย
เสิร์ฟพร้อมชาโจ๊กจะเสิร์ฟพร้อมชา
อ๋อ
อืม ชาเย็นชาเย็น
คนไว้ก่อนนะครับยังทานไม่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่า ร้อนอีอาย <laughs> นะครับแล้วผมถามนิดนึง คุณเน้นอ๋อนี่คือที่บอกว่ามา
เสิร์ฟพร้อมชาเสิร์ฟพร้อมโจ๊กครับ
อันนี้ คืนกินไม่ได้
อืม
มองหน้าพี่อีกนิด นะครับถามนิดนึงปกติคนมาลูกค้ามาเนี่ยเขาสั่งขนมปังอะไรคุณ
ก็ปังปิ้ง ปังแผ่นปิ้งเหมือนปังแผ่นปิ้งที่ราดหน้าครับเป็นปังกะโหลกเอามาสไลด์แผ่นเราก็สไลด์ให้มันหนาหนึ่งแล้วก็ทำให้สูตรมันกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย
นี่คือที่บ้านเลย
แล้วก็ราดนมราดช็อกโกแลตราดสังขยาเตยเราใช้ได้เดี๋ยวไว้ทานก่อนเดี๋ยวค่อยทาน
ไม่นี่คือที่บ้านเลยป่ะ
ไม่เป็นไร นี่คือที่โรงงานทำผลิตทั้งหมด
โรงงาน
ผลิตเองทั้งหมดครับ100%ผลิตเองทั้งหมด
แล้วไอ้ขนมปังเหล่านี้เวลามันไปอยู่ผู้บริโภคสมมติว่าเขาอยากกินขนมปังคุณอ่ะ
อืม
เขาจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยไอ้ของปังสยาม
ก็เราก็มีแบรนด์เนี่ยฮะก็
หมายถึงว่าไปอยู่ตลาดข้างนอกก็มีอันนี้เลยมีแบรนด์นี้แล้ว
ตอนนี้เริ่มออกตลาด
แล้วตอนนี้ใช้แบรนด์อะไรอยู่ครับถ้าเป็นโลโก้ทั่วๆไป
ก็จะเป็นมิสเตอร์เบรดเป็นโลโก้ที่โรงงานแล้วแต่ครับครับอืม
จริงไหมเขาบอกว่า ในกรุงเทพเนี่ย70-80%ของคุณ
ไม่ไม่หรอกครับ
มีคนเขากระซิบมามีคนกระซิบมา
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับถ้าตลาด mass ไม่ขนาดนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอแต่จริงๆมีเพื่อนกระซิบมานะครับกินกินไปเถอะอยู่ตามร้านเล็กร้านใหญ่
ไม่ใช่ เออถ้าเป็นแบบเป็นขนมปังชิ้นๆเราทำเราก็ป้อนเขา
แล้วคุณเห็นบอกว่าราคาคุณขาย5 บาท10 บาทอะไร
ใช่แค่นั้นเอง ก็ราคาตลาดเราทำในตลาด mass ไงก็ ประมาณนี้
โรงงานไซส์โรงงานคือประมาณ7 ไร่
5-6 ไร่ครับ
5-6 ไร่อ่ะแล้วคนงาน เดี๋ยวขอชิมหน่อยครับท่านผู้ชมกี่คน
ครับ จริงเหรอ ก็ประมาณ200ครับ200ครับอืม
ทำขนมปังเนี่ยนะ
ครับ
200 คน
ครับ
โอ้โห ไม่ถามนะครับว่าวันหนึ่งกี่ก้อนเพราะว่าไม่รู้จะถามได้ไง แต่เยอะใช่ไหมเรื่อง
พออยู่ได้พออยู่ได้ <laughs> อยู่ได้
พออยู่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตกันนะครับท่านผู้ชม พี่ตุ๋ยครับช่างภาพครับมองเห็นไหมครับ ไม่ให้กินหรอกครับท่านผู้ชมจริงๆ45 บาทบางทีไปกินโจ๊กข้างนอกเดี๋ยวนี้ก็30-40 บาทแล้วคือ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคาแต่ตอนนั้นที่ทำ research มาเหมือนกับก่อนที่จะเปิดร้านอ่ะโซนทางเนี้ยก็เลยไม่มั่นใจว่าคนจะเดินขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็คุยกับทีมงานว่าเออลองเปิดที่ตรงนี้แหละก็รอดูลูกค้าว่าเป็นไงแต่ feedback ของโจ๊กนี่ตอบรับมาดีโจ๊กเป็นสูตรตั้งแต่สมัยอากงจริงๆ
แต่นี่นุ่มมากหมูก็นุ่ม
ตัวนี้ ทั้งหมูทั้งตัวข้าวตัวข้าวจะใช้ไม่เหมือน
หมูนุ่มเลยครับท่านผู้ชมคือ โอเคคือถือว่า ถ้าเราคงไม่ได้เทียบว่ามันจะเป็นแบบระดับเหลาอะนะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันคุ้มค่ามากกับราคาประมาณนี้แล้วใส่ชามขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ครับ ใช่ก็ชามประมาณ ก็เสิร์ฟชามประมาณนี้ครับคือจริงๆเมื่อก่อนใส่เป็นหม้อดินแล้วมันก็แตกไปด้วย <laughs> แล้วที่เก็บมันวางแล้วมันลำบากแล้วเบิร์นที่เรามันคับแคบโต๊ะมันน้อย
นี่จะเปิดอีกไหมเนี่ยสาขาจะเปิดอีกไหมฮะ
ก็เปลี่ยนเป็นนี้เลย อะไรนะครับ
จะเปิดอีกไหมฮะ
ก็ดูอยู่ครับดูทำเลดูอะไรค่อยๆขยายไป
แต่ก่อนที่จะคุยกันทำไมเสิร์ฟช้าจังเลยในร้านเนี่ยฮะ
ปังปิ้งปังปิ้ง
ขนมปังยังไม่มาเลย
ปังปิ้งเออ
ไม่ใช่ดาราเรื่องเยอะเลยนะ
อันนี้เป็นหน้าพริกเผาก็ลองดูมันมีทั้งแบบคาวมีหน้ามายองเนสมีหน้าเนยนมหน้า เตย สังขยาเตยสังขยาชานมอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณครับ อย่างนี้ถามนิดหนึ่งถ้าคนมากัน2คน3คน200 บาทอยู่ไหม
อยู่เหลือเฟือกินมาไข่กระทะเอ้ย ยังไม่ได้ลองไข่กระทะ
เออ
ไข่กระทะมาเสิร์ฟดูทีเดียว
ให้ไวให้ไวนะได้โอกาสได้โอกาส
นะ
เฮ้ยทำไมหนุ่มนี่ทำเองมั้ยนะพี่เผา
<laughs> ทำเองหมดครับทำเองหมด มาจากครัวกลางหมดมาจากครัวที่
ท่านผู้ชมผมอาจจะไม่เหมือนอะไรนะ พวกนักชิมต่างๆผมพูดได้คำเดียวว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
<laughs> รสจัดไปไหมมันออกนั่นนะมันเราทำเข้มข้นเป็น ไงบ้างวี
เดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่น้ำพริกเผาที่ไว้กินกับข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่มันต้องมาใช่มันต้องมาทำเพื่อแต่งหน้าให้กินแบบเบาๆกับขนมปัง
นี่คือสูตร ท่านผู้ชมครับ มันจะกำไรเหรอจริงๆนี่คือข้องใจเพราะว่าคือทั้งที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกนี่45 บาท
35
35 บาทเนี่ยท่านผู้ชม
ชุดละ35
จริงๆเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้มีการแข่งขันงานใหญ่ King of Red Truck ท่านผู้ชมครับห้ามพลาดกับร้านนี้คุณมาเบรกก่อนเลยเพราะว่าถ้าคุณมาช้าเนี่ยคุณจะจอดรถไม่ได้
อืม
ภายในปลายเดือนนี้เร็วๆนี้เดือน
อืม
เมษา นะครับก่อนงานใหญ่ก็จะมีงานค่อยๆมีงานใหญ่มาร้านนี้เป็นที่เบรกร้านหนึ่งได้ผมบอกเลยว่าคุณกำเงินมาแค่100สำหรับคนหนึ่งไม่เกิน
อืม อืม ที่จอดรถเขาก็พร้อมที่นี่ที่จอดรถเขาโอเคที่กว้าง
นะครับ บอกเป็นเจ้าเป็นเพื่อนผมปุ๊บจากรายการสปีดและทันทีเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยจาก35กลายเป็น45เพราะรอบที่แล้วไม่ได้จ่ายตังค์เขานะครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะโลโก้เนี่ยนะปังสยาม
ครับใช่ครับ
ต้องขออนุญาตแกะ
เชิญเลยครับเชิญแกะได้
ตังค์ไม่มีนะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ตังค์ไม่มีโอเค
คุณบีมาโปรโมททั้งที
จริงๆจริงๆไม่อยากบอกว่าแกะเนี่ยอาจจะดูเหมือนแกะเสื้อผ้า
อืม
โอ้
ครับ
ไอกระป๋องนี่ก็ไปใช้ได้นะนั่น
ใช่กระป๋องก็เอาไปใช้ได้ต่อเป็นถือว่าเป็น souvenir จากที่ร้าน
อ๋อมี packing ข้างในอีก
ก็นั่นไป ใช่ครับก็
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้เราต้อง
แกะชิม
แกะชิม
ว่าพอได้ไหม
เจ้า ว่าแล้วคุณรู้ไหมเนี่ยว่าขนมคุณอร่อยแค่ไหน ตัวคุณนะ
อืม ก็ต้องรู้สิครับเพราะสูตรก็มาจากที่ก็ต้องผ่านทั้ง QC ทั้ง
เชิญครับเชิญครับ
ผ่านทั้ง QC ผ่านทั้ง
โอ้ชิ้นใหญ่มากใช้ได้
ครับ
อันนี้ work อันนี้ work เป็นคุกกี้แบบเขาเรียกอะไรแบบสมัยใหม่แล้วมันจะไม่แข็งมาก
ใช่ ก็เป็นธัญพืชด้วยผสมธัญพืช
อันนี้ work อันนี้ work ท่านผู้ชม เนี่ยหมดทุกอย่างเนี่ยเท่าไหร่นะกล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่ง80 85 85
85 บาทท่านผู้ชมครับคุกกี้
อืม
แบบเนี้ยสไตล์เนี้ยที่อยู่ในกล่องแบบเนี้ย น่าจะประมาณ10กว่าชิ้นหรือเปล่าครับ10ชิ้นป่ะ
ประมาณ
80 บาท
เก้าชิ้นประมาณเก้าชิ้นครับ
9 ชิ้น
อืม
คือราคาใช้ได้ แต่ตอนนี้ไม่อยากจะบอกว่า ผมอารมณ์เสียแล้วนะผมจะกินไข่อะ
เอา
ไข่ผมมายังไข่ผมมายัง
ไข่กระทะ ไข่กระทะปังนึ่งมาครับ
คุณเรืองนานแล้วนะ
ว่าไงนี่ไง
อ๋อเฮ้ยมีซาลาเปาด้วยเหรอ
เออนี่ครับ หืมเออเดี๋ยวจะไว้เดี๋ยวไว้
นี่ท่าทางไม่ได้กินขนมที่ร้านแล้วนะกินไม่หยุดเลยท่านผู้ชม
นี่นี่อืม
โอ้
อันนี้เป็นกิมมิกนิดๆนะครับก็เราทำปังนึ่ง เป็นเตานึ่งเฮ้ยกินไข่ก่อนกินไข่ก่อน
เดี๋ยวไม่ อย่าคุณอย่ายุ่งกับผมสิผม มาชิม <laughs> ไม่ผมจะบอกว่าเฮ้ยบีม รอบนี้พี่ไม่ได้นอนแก่อยู่บ้านนะผมก็คือนั่งดูรายการตัวเอง
อือหือ
สรัญยูบอกว่าพี่บีมไม่มาเล่น wakeboard ไอ้คือไอ้บอร์ด ไอ้บอร์ดที่มันพ่นน้ำแล้วบินขึ้นเป็นฟ้า
อืมอืม
แล้วเขาบอกพี่บีนอนแก่อยู่บ้านโอ้โหฟังแล้ว นี่ ดูนะควันฉุย
อืม
นุ่ม
เป็นไงครับ ตัวนี้เป็นกิมมิคของร้านเลยแบบแล้วเป็นตัวที่ขนมปังจะนุ่มมากนุ่มแบบ
ราคา
ก็ชุดนี้ก็45ครับ ครับชุดนี้45ไข่กระทะ
เดี๋ยวนะอันนี้
ไข่กระทะก็45 ครับ
นี่ก็ 45
ใช่ครับ
มีแบบนี้ให้ด้วยเหรอ
อ๋อถ้าเป็นมีปังยวนก็จะเป็น55ครับอืม
ท่านผู้ชมครับ
เย็นครับ ครับ
มีหมู มีแฮม
มีแฮม มีกุนเชียงก็เป็นสูตรกระทะไข่กระทะเวียดนามเลยแล้วก็เสิร์ฟพร้อม ปังยวนปังยวนก็จะมีเป็น
นี่อย่าแกะ
อ่า
เลอะมือ
<laughs> จะมีน้ำอาจาดเสิร์ฟพร้อมน้ำอาจาดก็มีพวกแครอทพวกอะไรอย่างนี้นะครับ
แกะ ขอชิมนิดนึง
ครับ ก็กินกับซอสหน่อยต้องกินกับซอสถ้ากินตามแบบอุบลกับ ตามแบบเวียดนามเลย
เวลาเปิดปิดครับเวลาเปิดปิดร้าน
เปิดที่นี่ถ้าวันธรรมดาเปิด 9 โมงครึ่งปิด3 ทุ่มครึ่งครับแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด8 โมงครึ่ง8 โมงครึ่งถึง3 ทุ่มครึ่งเหมือนกัน
คุณเรืองฝากท่านผู้ชมหน่อยว่าเป็นไงร้านนี้
ก็ฝากปังสยามด้วยครับก็ถ้าท่านจะมาขับมาแข่งรถที่สนามเทพนครหรือจะไปอัมพวาไปดำเนินลงไปเพชรบุรีที่นี่เป็นจุดพักแล้วมีของในมอนี่ก็ของขายเยอะของแปลกๆของดีของเมืองมหาชัยอยู่ที่นี่รวมมาเยอะ ร้านอาหารดีๆมีให้เพียบที่นี่นะครับ
นะครับยังไงฝากขอบคุณคุณเรืองครับที่ให้โอกาสมาชิมแล้วก็อย่าลืมนะครับเก็บใส่ห่อกลับบ้านด้วยครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ